นั่นน่ะสิพี่ โอ้โห ผู้หญิงก็มานะครับผู้หญิงคู่แรกของสังเวียน Ten Fight Ten สรุปไม่ได้ภาพน้อง
จะหลอกกันจะยังไง
นั่นแหละสิฮะ
ค่ะ
จากนี้นะฮะเชิญพี่สื่อมวลชนนะฮะเต็มที่ครับคู่นี้ โอ้โหนี่แค่4คู่แรกนะ สั่นสะเทือนนะครับ
ทั้งคู่ค่ะ
ถอดมงมาสวมนวม
ใช่
นะฮะพี่เชียร์ที่คำพรนะฮะทีม Black กับพี่เจี๊ยบแล้วนะทีม White ครับผม หนึ่งเดียวในประเทศไทยในไปถึงนะคู่หญิงครับผม
เชียร์
พี่
จะแบบว่าถ้าแพ้จะบล็อกเฟซเจี๊ยบไหม
ไม่บล็อกไม่
ห้ามบล็อกเฟซบล็อกไลน์
ไม่บล็อกเพราะคงไม่แพ้
โอ๊ย
ไม่
ห้ามบล็อกเฟซบล็อกไลน์
ไม่บล็อกเพราะคงไม่แพ้
นี่ไง พี่แต่ว่าสองคนสนิทกันไม่ใช่หรอจะแบบจะกล้าต่อยกันเหรอพี่
กล้าสิกล้าอุ้ยแบบสนิทกันความแค้นมีเยอะเหมือนกัน
อ๋อเก็บไว้เก็บไว้ใช่ไหม
แต่บอกเลยนะคะเมื่อกี้บอกว่าทีม White เนี่ยลงคลิปปล่อยเปิดเผยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่
ทีม Black ฟังเราไม่ได้รู้สึกว่าไม่เลย
เฮ้ย
ไม่กลัวเหรอครับพี่เชียร์
ไม่ได้ซ้อมค่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่
ซ้อม
ซ้อม
ซ้อมอย่าคิดว่าเราปิดเรามีคลิปเยอะแต่เราไม่ได้ซ้อม
คือทีมตัวเองชัดๆทีมตัวเองชัดๆนี่คือสิ่งที่ต้องเจอทุกวันปวดหัวยิ่งกว่าเดิมครับ
แต่จริงๆซุ่มซ้อมอยู่
ซุ่มซ้อมอยู่
ซ้อมหมด
พี่เจี๊ยบ
น้องเจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบนะฮะ
ก็ไม่มีอะไรค่ะปล่อยให้เขาพูดไปแต่บนเวทีอ่ะเดี๋ยวเขาจะเจ็บปากจนพูดไม่ได้
คุณเป็นหมอใช่ไหมคะ CPR ตัวเองเป็นเปล่า
ไม่เป็นไรเตรียมพร้อมมา CPR ให้เชียร์โดยเฉพาะค่ะ
รัศมีแขมีอะไรจะพูดรัศมีแขบ้างไหมนะ
ค่ะอย่าใช้ความรุนแรงค่ะไม่แนะนำ
ทำไมคุณมาสวยเลยวันนี้ คุณมาสวยมาก โอ้โห
วันนี้เขาซ้อมนะรัศมีแขเขาซ้อม น้องเจี๊ยบก่อนเลยค่ะ
ครับ
อ้าวช็อตดิ
ไม่รู้ว่า เชียร์ก่อนเอาเชียร์ก่อนเอาเชียร์ก่อน
เชียร์
เชียร์ฮะ
เอาจริงนะเมื่อกี้นึกว่าปล่อยประโยคเด็ดไปหมดแล้วนี่ก็ไม่มีเยอะเหมือนกัน
ขอหนึ่งประโยคเด็ดๆให้เจี๊ยบลลนาสิ
เอาไปเร็วก่อน
ถ้า CPR ตัวเองไม่ได้เดี๋ยวขายต่อบนเวทีนะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรระดับนี้วันนี้ขออันนั้นคือมงลงหัวแล้ววันนี้เดี๋ยวจะได้ถ้วยมาเองแน่นอนค่ะ
โอ้
นี่ อีกคู่ที่ต้องจับตามองครับ
ถ้วยทองเหรอนวดนวดนวด
เออ
ถ้วยทองมานวดอย่างนี้นะฮะไม่มีใครยอมใครจริงๆอ่ะ
คือสองคนนี้พี่อยากรู้ว่ามันจะงอนกันไหมสองคนนี้จะงอนกันไหมที่ถาม
เชียร์เบี้ยวจะตลอดเลยที่มาต่อยเนี่ยเพราะว่าอยากแก้แค้นมันเบี้ยวนะจะตลอด
อ๋อเขามีฉายาว่า
เชียร์ขี้เบี้ยว
โทษนะคะเรื่องส่วนตัวคุยกันหลังเวที
ขี้เบี้ยว
ดิฉันอายค่ะ
เดี๋ยวจะไปสั่งสอนบนเวที
ค่ะได้ค่ะ ยอมที่สั่งสอนค่ะ
จับตามองครับผมสองคู่นี้นะฮะถอดมงมาสวมดวงสวมเพชรกาดกันนะ